สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่จะเปิดเผยหน้าติ่งรีวิว เพราะว่าวันนี้เราได้รับของขวัญนะคะกล่องใหญ่มาก จากเพจซีรีส์แมนนะคะ ติ่งอยากรู้เหมือนกันว่าของในกล่องนี้จะมีอะไร โอเค วันนี้เรามาแกะกล่องของขวัญกันเถอะ
Baby, oh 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 Baby, oh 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 oh.
Running Man Calendar เราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย วันพีซ ไปค่ะ ไปค่ะเอเป็นหนุ่มซองจุนกินะคะ พระเอกซีรีส์ที่กำลังโด่งดังทั่วเอเชีย เห็นหน้าเอเรารู้สึกใจเบาๆ พี่ชายไม่น่าตายไวโอเคและชิ้นสุดท้ายโนโนโรอาโซโล เดี๋ยวจะขอประกอบดาบก่อน สำหรับ Descendant of the Sun นะคะ หรือ Big Boss นี่ที่มีการคอมเมนต์ไว้เยอะมากๆ ว่าอยากให้ติ่งรีวิวมีการรีวิวซีรีส์เรื่อง Descendant of the Sun นะคะ ติ่งจะรีวิวซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ ในคลิปต่อไปอยากให้ทุกเพจติดตามด้วยเนาะ นอกจากที่เขาจะทำเรตติ้งสูงสุดนะคะ ในประเทศเกาหลีตอนนี้แล้ว เขาเคยมีประวัติในการแสดงสองเรื่องนะคะ ที่ติ่งได้มีการรีวิวไปแล้วก็คือเรื่อง Innocent Man นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องซองยุนกวานเกตโด ติ่งเชื่อว่าทุกคนคงจะได้ เปิดดูรีวิวของติ่งแล้วแหละ ซีรีส์เรื่องนี้มีทุนสร้างสูงมากนะคะ ถึง สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท เพราะมีการ ไปแสดงนอกสถานที่ด้วย แนวรัก ดราม่า แอคชั่น จริงๆก็คือมีครบทุกรสเลย แล้วก็คนที่แนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้เขาจะโฟกัสไปในเรื่องความรักมากกว่า แต่สำหรับติ่งเองนะคะ จากที่ติ่งมีโอกาสได้ดูประมาณ แปด อี พี ติ่งมีน้ำตาคลอนะ นอกจากจะมีฉากฟินฉากจิ้นกันแล้ว เขาสอดแทรกความรักชาติ ความรับผิดชอบของพระนางได้อย่างดี แล้วผู้ชายคนนี้จะมาเมืองไทยแล้วจ้า วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ จะมี Meet and Greet นะคะ ของหนุ่มซองจุนกิที่เมืองทองธานีค่ะ สำหรับใครถ้าอยากจะส่งของมาให้ติ่งยินดีมากนะคะ <laughs> โดยเฉพาะป้ายผ้าแบบนี้ติ่งชอบมากๆ ถ้าติ่งมีโอกาสนะคะ วันที่ เจ็ด พฤษภาถ้าติ่ง จองบัตรได้ติ่งจะห้อยป้ายผ้านี้ไปเชียร์หนุ่มซองจุนกีอย่างแน่นอน ขอบคุณอัปป้าใจดีนะคะ จากเพจซีรีส์แมนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการตั้งใจดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย